สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูคำทำนายของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็จะทราบดีว่าราหูเนี่ยย้ายมาทับรักคุณตั้งแต่ประมาณเกือบปลายปีที่แล้วนะคะ เอาเรียกได้ว่าในทุกๆด้านโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการงานเนี่ยคุณต้องใช้แรงกายแรงใจพอสมควรนะคะ ความอึดอัดความเจริญก้าวหน้า หรือแม้กระทั่งความติดขัดความล่าช้าบางประการเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตของคนเรามันขาดความรักไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นทุ่มเทงานได้ ใช้ความพยายามเพื่อสร้างความสำเร็จได้ แต่คุณเองก็ต้องอย่าลืมเรื่องของความรักไปด้วยเช่นกัน สำหรับในเดือนนี้เทศกาลวันวาเลนไทน์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์คุณได้ไพ่ดอกไม้ดอกเฮลิโอโทเป้หรือคล้ายๆผกากองบ้านเรานั่นแหละ แต่เขาใช้สามารถใช้สกัดเป็นน้ำหอมได้ ในต่างประเทศเรียกดอกไม้ชนิดนี้ว่าทานตะวันสีม่วงหรือดอกพลอยสีม่วงนั่นเอง ตามตำนานของกรีกนะคะ มีเรื่องเล่าไว้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีหญิงงามนะคะชื่อคริเทียได้หลงรักเทพอพอลโลเทพแห่งพระอาทิตย์นะเธอเฝ้ามองเทพอพอลโลตลอดเวลาแต่ก็ไม่เคยได้รับการเหลียวแลจากเทพอพอลโลเลย จนในที่สุดเนี่ยเหล่าทวยเทพสงสาร ก็เลยเสกให้นางกลายเป็นดอกไม้เฮลิโอโทเปเป็นสัญลักษณ์รักที่มั่นคง รักที่ทุ่มเท รักที่เป็นนิรันดร์รักแบบจงรักภักดีและเสียสละ ไพ่ดอกไม้นี้นะคะกำลังจะบอกกับคุณว่าในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์ความรักที่คุณได้มันจะเป็นความรักแบบทุ่มเทในเรื่องของความฝันในเรื่องของความสำเร็จและเป็นความรักแบบทนุถนอมนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกัน ว่ามันจะเป็นเช่นไร ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในช่วงของราหูทับลักษณ์ต้องเรียกได้ว่าคุณเองเนี่ยมีเป้าหมายมีความมุมานะอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะเรื่องของความสำเร็จเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยคุณเจอกับความล่าช้าความติดขัดความไม่ได้ดั่งใจจนคนรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าการเงินไม่มีงานไม่ดีชีวิตครอบครัวจะเป็นเช่นไรหรือชีวิตตัวตนของคุณจะเป็นเช่นไรจะมีกินไหมจะมีใช้จ่ายไหมหรือคนข้างหลังจะเป็นเช่นไรนี่คุณคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นไอ้ความรักจากดอกเฮลิโอโทเป้นะคะเป็นความรักที่คุณสามารถทุ่มเทกับความฝันทุ่มเทกับความสำเร็จที่คุณต้องการได้แต่สิ่งหนึ่งประการใดคุณอย่าลืมทนุถนอมความรักของคุณความรักของคุณมันไม่ได้แง่ของชายหญิงอย่างเดียวความรักบนโลกใบนี้มีทั้ง เกิดจากคนที่รักคุณ คุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวพี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ของคุณเพื่อนที่ดีต่อคุณ หรือแม้กระทั่งคนรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงดูกันว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคนโสดจะเป็นเช่นไร ในเดือนนี้นอกจากว่าดาวราหูจะทับรักคุณแล้วเนี่ย ดาวหลายๆดวงจะไปสถิตภพสุภะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธก็ดีดาวศุกร์ก็ดี ดาวอาทิตย์ก็ดี ซึ่งในภพสุภะของคุณเนี่ย คุณก็มีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์กุมกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ในจังหวะชีวิตของคุณมันโฟกัสแต่เรื่องความสำเร็จความก้าวหน้า อยากจะทำมาหากิน นู่นนี่นั่นมากกว่านะนะคะ จะเป็นเรื่องของพวก การทำมาหากิน การหาเงินหาทองนะคะ จนละเลยไปหรือเปล่าเนี่ยต้องคิดทบทวนนะจ๊ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวเจ้าเรือนภพความรักของคุณก็คือดาวอังคารณเวลานี้ไปเป็นเกษตรอยู่ภพวินาศ ก็หมายความว่าตัวคุณเองหรือคนรักมีความห่างเหินห่างไกลกัน นะคะ แล้วตามไพ่เห็นไหมคะ ถามว่าคนรักคู่ครองโอเคสำหรับคนมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วมีก็ยังมีอยู่ในสถานะที่มีความเข้าใจกันอยู่ แต่มันเสี่ยงที่จะเกิดความหึงหวง ความงอนกันได้ ความน้อยอกน้อยใจกันได้ เพราะอะไร เพราะคุณลืมโฟกัสในเรื่องของเอาใจใส่ในเรื่องของคนรักของคุณ จะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการงาน การงานเนี่ยติดขัด การงานไม่เป็นดั่งใจนะคะ บางคนตกงาน มันเลยทำให้คุณเนี่ยไปเอ่อไปทุ่มเทในด้านอื่น ในด้านความคิดอื่น จนลืมคน รักของคุณ ดอกเฮริโอโทเป้ก็กำลังจะบอกกับคุณว่า เฮ้ย เข้าใจแหละว่าถ้าเวลาที่เรามีปัญหา เราก็ต้องโฟกัสในเรื่องของปัญหาสิ เพื่อให้ชีวิตเนี่ยมันโอเค มันสามารถอยู่ได้ ถ้ามีความรักแต่เราไม่มีเงินไม่มีงาน มันก็อดตาย ความสำเร็จไม่มาแล้วจะรักได้อย่างไร แต่มันไม่ใช่นะ อย่าลืมว่าคนรักของคุณ คนในครอบครัวของคุณ ภรรยาของคุณ หรือแฟนของคุณ หรือแม้กระทั่งสามีของคุณ แฟนของคุณเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นกำลังใจให้คุณได้ เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้คุณได้ เขาอาจจะคอยประคับประคองคุณได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ คนที่มีความรักแบบนี้ จงสะจงทนุถนอมความรักของคุณให้ดี ต่อให้คุณมีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตใดๆก็ตาม อย่าลืมใส่ใจในเรื่องของคนรักความรักของคุณ เพราะมันเกิดความห่างเหิน อีกมันจะนำไปสู่ อาอาการแบบน้อยใจ น้อยอกน้อยใจ ประชดประชันกันได้ เดี๋ยวถ้าเกิดคนรักของคุณไม่อยู่ขึ้นมางอนแล้วง้อไม่ได้ขึ้นมา คุณจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้ เพราะฉะนั้นในรูปแบบของความรักทนุถนอมความรักของคุณให้ดี อย่ามองข้ามกันไป สำหรับคนโสดนะคนโสดเรียกได้ว่าณเวลานี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะดาวมันมันบ่งบอกอยู่แล้วตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามานู่นนี่นั่นแต่ใจคุณอ่ะมันไม่ได้เลือกมันไม่ได้อยากโฟกัสในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ น่าจะเป็นโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตมากกว่าแต่ถ้าเกิดมีใครเข้ามาคนโสดเองก็พร้อมที่จะ เปิดใจคุยนะคะแล้วอย่าลืมว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่มี เขาเรียกเสน่ห์อยู่ในตัวเองยืนเฉยๆก็รักนะคะมีเสน่ห์ต่อตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย มันย่อมมีคนเข้ามาให้คุณเลือกแต่ตัวคุณเนี่ยจะไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือโครงการอะไรบางอย่างเพราะดาวหลายๆดวงไปกุมกันอยู่ในภพสุภะความเจริญก้าวหน้านะคะผู้หลักผู้ใหญ่ การศึกษาการงานให้มันสำเร็จนั่นคือเป้าหมายในชีวิตของคุณในช่วงของเดือนนี้ สำหรับคนที่ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ณเวลานี้ตัวคุณเองไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรู้สึกความหลังอะไรอีกแล้วตัวคุณเองนะคะโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าเหมือนทุกๆคนอ่าเหมือนทุกคนคนมีแฟนไม่มีแฟนโสดอะไรก็แล้วแต่ คุณเองเนี่ยณเวลานี้ก็ไม่ได้อยากเคลียร์กับความรักใครนะคะกับความรักของครั้งเก่านะคะยังมีปัญหาถกเถียงกันอยู่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ต่างฝ่ายต่างมีทิฐิต่างฝ่ายต่างต้องทำหน้าที่ในชีวิตของแต่ละบุคคล ชาวลัคนาราศีพฤษภรวมแล้วเอาเข้าจริงๆต่อให้คุณจะทุ่มเทกับความรักแบบใดก็ตามหรือคุณจะทุ่มเทกับเป้าหมายแบบใดก็ตามอย่าลืมทนุถนอมความรักของคุณไปด้วยต่อให้คุณอยากจะให้สำเร็จเรื่องของการงานนะคะวางแผนนู่นนี่นั่นอย่าเครียดจนลืมความรักของคุณวันหนึ่งถ้ามันสูญเสียไปวันหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่ไม่สามารถไขว่คว้ากลับมาได้คุณจะเสียใจสำหรับคนโสด แม่หมอไม่ค่อยเป็นห่วงนะคะคุณสามารถใช้ชีวิตให้คุณ ได้อย่างเต็มที่อย่างที่ใจคุณปรารถนาเลยทีเดียวแล้วก็ในลักษณะที่ดาวคู่ครองของคุณอยู่ในภพวินาศจะขอเตือนนิดหนึ่งพฤษภ ไม่ใช่ว่าขาดความใส่ใจในคู่รักของคุณแต่ไปเผลออกเผลอใจให้ใครนี่ก็ไม่ได้นะคะ ยืนเฉยๆก็รักแล้วมันโยกกับดาวราหูในรักของคุณคุณมีจะคุณมีเสน่ห์มากอ่าคุณมีเสน่ห์มากระวังจะไปเป็นรักซ้อนของใครหรือตัวคุณเนี่ยแหละจะเป็นรักซ้อนของเขา ให้คิดให้ดีถ้าเกิดคุณคิดว่าชีวิตนี้ยังหาความสำเร็จยังหาความเจริญก้าวหน้ายังหาความสงบสุขในชีวิตไม่ได้ก็อย่าไปหาเรื่องให้กับชีวิตแล้วกันเดี๋ยวจังหวะชีวิตของคุณดีๆมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วอย่าลืมกดติดตามในช่วงของเดือนมีนาด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคำทำนายของเดือนกุมภาเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอขึ้นแนะนำไว้ให้คุณสามารถกดเข้าไปชมได้เลยว่าคำทำนายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์โชคชะตาชีวิตของคุณเป็นเช่นไร คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ